วันที่สองของการเดินทางของชาวเลบ้านราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อขอเข้าพบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีพิพาทที่ดินจนก่อให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่วันนี้ชาวเลขอให้กระทรวงมหาดไทยเร่งสั่งการให้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินบางส่วนตามข้อเสนอของ ดี เอส ไอ ครับ ชาวเลบ้านราไวย์จังหวัดภูเก็ตยื่นข้อเรียกร้องถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านนายประทีปกีรติเรขารองปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยขอให้เร่งสั่งการให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์บนพื้นที่ สิบเก้า ไร่ที่ทับซ้อนกับพื้นที่ของชุมชนและตรวจสอบความถูกต้องของการออกเอกสารสิทธิ์บนพื้นที่ สามสิบสาม ไร่ตามมติของคณะกรรมการแก้ปัญหาที่ดินทำกินและพื้นที่ทางจิตวิญญาณของชุมชนชาวเล และขอให้เร่งสั่งการให้จังหวัดภูเก็ตเร่งดำเนินคดีกับผู้ที่ใช้ความรุนแรงจนมีชาวบ้านบาดเจ็บ สามสิบสี่ คนและขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเร่งสั่งการให้ผู้ว่าราชการ ห้า จังหวัดก็คือระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูล ซึ่งเป็นพื้นที่อาศัยของชาวเลเร่งดำเนินการกันพื้นที่ทางจิตวิญญาณของชาวบ้านและสำรวจการใช้ประโยชน์พื้นที่เพื่อลดความขัดแย้งที่มักจะเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกัน
ให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งห้า จังหวัดอันดามันประกอบด้วย ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูล เร่งกันพื้นที่ทางจิตวิญญาณ เช่นบาลัย สุสาน พื้นที่ประกอบพิธีกรรม เป็นต้น จำนวน ยี่สิบสาม แห่ง และประกาศให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ตามสภาพการใช้ประโยชน์เดิม อาทิเช่น เป็นสุสานชาวเล
วันนี้ยังมีนายมานัส ฉั่วสวัสดิ์รองอธิบดีกรมที่ดินเข้าร่วมรับฟังปัญหาของชาวบ้านด้วยนะครับเบื้องต้นระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดของพื้นที่พิพาทเพราะว่าแบ่งออกเป็นเอกสารสิทธิ์หลายฉบับ ขณะนี้ยังไม่สามารถทำตามคำเรียกร้องของชาวบ้านที่ขอให้เร่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินบางส่วนเนื่องจากออกโดยมิชอบซึ่งจำเป็นต้องรับฟังข้อเท็จจริงจากคนทุกกลุ่มให้รอบด้านครับ